เอาไงหนุ่มกล้าอุ้มหรือเปล่า กล้าอุ้มก็โดนฉายเลยครับนมกระสือโดนผมเล่น
ว้าว
มาบก็ให้อะดิเอา โดนฉายดิครับอย่างเงี้ย <laughs> Survivor ตัวใหม่ผู้รอดชีวิตคนไทยวีบุญยศักดิ์
<sighs> อยากกลับบ้านชะมัดเลยว่ะ
ไอโยสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมดบดลหรือว่า Dead by Daylight นะฮะสำหรับในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในผู้รอดชีวิตใหม่นั่นเองนะครับชื่อตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าวีบุญยศักดิ์นะครับเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับเป็นนามสกุลบุญยศักดิ์นะไม่ใช่ตัวผู้ชายนะครับก็เป็นตัวละครเซอร์ไทยตัวแรกเลยนะครับผมสำหรับตัวละครนี้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาอยู่ใน Dead by Daylight นะครับตั้งแต่กระสือแล้วนะอย่างที่ขาดไปไม่ได้เลยครับนั่นก็คือชุดนั่นเองนะฮะก็จะมีชุดน่ารักน่ารักมากมายให้เลือกสรรนะฮะก็ผมมองว่าชุดนี้น่าจะน่ารักที่สุดแล้วนะครับชุดก็จะมีประมาณนี้นะครับก็รอเข้าเซิร์ฟจริงนะครับเดี๋ยวจัดแน่นอนชุดนี้ perk สอง สาม สี่กดปุ่มความสามารถสองในขณะที่ยืนอยู่นิ่งๆเมื่อผ่านไปสิบห้าวินาทีเพิ่มโอกาสเจอการตรวจสอบทักษะขณะรักษาหรือซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ perk นี้มี cooldown เก้าสิบวินาทีครับ perk ชีวิตบนท้องถนนเมื่อเราบาดเจ็บอยู่นะครับให้เราทำการกด skill check ให้แม่นยำได้หกโทเค็นแต่ถ้าเกิดว่ากดพลาดขึ้นมาจะเสียไปสองโทเค็นเลยกดได้ครบแล้วนะครับเราจะเพิ่มความไวในการรักษา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจนกว่าจะหยุดรักษาครับพี่ไวมาก perk โน้ตผี perk อันสุดท้ายระหว่างที่หมดกำลังรอยขีดข่วนของคุณนะครับจะหายไปเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคุณจะฟื้นฟูจากหมดกำลังเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และสำหรับคลิปนี้นะครับจะสนุกและมันฮาแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go
เจ็บเลยอะครับ
As on โหดเลยดิเก็บเลยครับ งำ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 กินราเรืองแสงอะดิ ไม่รู้ว่า
อีก glowing ฟึบกินไปละ โอ้
มันต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งอะ
ติดละ พอกินแล้วแบบไอ้นี่อ่ะ มองไม่เห็น
โอ้ยเพื่อนโอไวชัวร์ ทรงนี้มันเล่นอยู่ไหนอะ
บ้านใหญ่
โอเคมาเห็นละ กระสือโดนโดนลากอะไร
ปั่นเลย
กระสือมันโดนลากกระสือมันโดนลาก
อ้าวเฮ้ย
เอาไงหนุ่มกล้าอุ้มหรือเปล่า กล้าอุ้มก็โดนฉายเลยครับนมกระสือโดนผมเล่น
ว้าว
กระสือโดนผมเล่นกระสือโดนผมเล่นโดนฉายไปสองตาติด ไหวหรือเปล่าหนุ่มเฮ้ย เฮ้ยอย่าแม่งอัพผม อย่าเฮ้ยอย่างอนนม
โอ้ย โอ้ย
ไอ้อย่างอนนม มันเอาเรื่องอะดิเฮ้ยไม่ได้มันต้องถอดหัวหรือเปล่าช็อตเนี้ย ต้องถอดหัวนะไม่ใช่ดิอโน เฮ้ยหรือว่ามันใส่ add-on มาวะ ไม่มั่นใจอะนี่ add-on แบบดิอโนเหรอไม่ใช่จริงด้วย อันนี้เห็นเงาแล้วเห็นเงานะ มันไม่ได้มันไม่ได้ช็อตเนี้ย เฮ้ยเชื่อแม่งเป็นกระสือกระหัง เฮ้ยผมมีไหม ผมจะหาเวลาเก็บมาบก็ให้อะเด นี่แล้วฉายกระสือตาบอส ขออนุญาตเก็บเฮส เฮ้ยไม่เอาผมเลย ยำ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  กระสือไม่เอาผมแล้ว
จริงเหรอ
โดนผมเล่นโดนผมเล่นเออ
โอ้ยเจอเจออุ้ย มันหมุย มันคลานไปตามพื้น
ก็ระนี่ไงแล้วมันกระซวกไง โอ้ยมันเลื้อยแบบเลื้อยคลานเลยว่ะ
เออจริง ด่านมืดๆมองไม่เห็น
นี่ไง หันซ้ายหันขวามีเซอร์หรือเปล่าวะ โอ้ยมันมันมันเห็นมันเห็น ไม่เห็นตัวฉายไฟอะดิ อ้าวแล้วเพื่อนรู้ไงเพื่อนมี perk ที่ดี มี perk ที่จริงใจ เฮ้ยเพื่อนติด Borrowed Time ด้วยเหรอวะเนี่ย กินเห็ดก่อนแล้วกัน ยำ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 
ปั่นชิว
เฮ้ยเพื่อนเอาจัด เอาเรียบร้อยดิเอาไม่โดนได้ไงวะน่ะ เป็นไปไม่ได้ครับช็อตนี้ เออนะเพื่อนมันนอนนะเนี่ย นอนลงไปกับพื้นเฮ้ยมันเห็นผมเหรอ เฮ้ยแล้วไงโอ้โหไอ้เชี่ยหลม มันเห็นผมอะ แสดงว่า เอา perk ของกระสือมาแน่เลย ไล่คนเราเห็นออร่าสิบหกเมตรอะ แต่เพื่อนจะลุกเองนะ เพื่อนมี perk ดี perk จริงใจนะ
ลุกยังจะลุกยัง
จะลุกแล้วจะลุกมันมันเลื้อยไป กระสือมันเลื้อยอย่างงี้จริงๆใช่ไหม
ไม่จริงนะ
ไอ้เพื่อนน่ะ
เท่าที่รู้ปกติกระสือมันก็ลอยๆธรรมดาเหมือนที่ที่เราดู
เอ้ย
ที่เราดู
ช่วยผมหน่อยครับกระสือมันแบบ
แรกน้ำมา
งึบงับงึบงับแบบมุดดินเป็นไส้เดือนนะ ถ้าไม่มีหัวเนี่ยผมนึกว่าไส้เดือนนะเนี่ย
อืม ไส้ยาว
มาแล้วดูดิมันมุดอย่างนี้เลยเหรอวะถามจริงเหรอวะ
อืม
ยังก่อนเนาะ ใช่เหรอไม่เอาจัด เอาอย่างเรื่อง เอาผิดทางหรือเปล่าอยู่นี้ อ๋อไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเลยงาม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 
มาแล้ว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 ว้าย
มาบก็ให้อะดิ โอ้ย เชี่ยอย่างเอาช็อตนี้ มาบเขาให้ มาเลยโดม มันเข้ามาแล้ว ปึ๊บโอ้โหไอ้เชี่ยเอ๋ยมีไม้ตรงนี้ก็ไม่บอก จับทึบ จับทึบ มันเลื้อยไปแล้วมันเลื้อยไปแล้วเลื้อยไปไหนไม่รู้
Awesome. Thanks.
เรียบร้อย
Awesome. Thanks.
สองสามแต่ง คือเห็ดมันจะขึ้นทั่วแมปใช่ไหม คือตอนนี้หาเห็ดอยู่
ใช่
อุ้ย มันแปลงร่างเป็นกระสืออีกแล้ว คือตอนมันเป็นกระสือแม่งโคตรโหดเลยนะ ใจเย็นๆโดม เอา โดนฉายดิครับ อย่างเงี้ย <laughs> เกินไป มันเลื้อยอีกแล้ว
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวผมพองขึ้นป่ะเนี่ย เฮ้ย เชี่ย ถ้าเราปล่อยไว้นานเกิน เราจะเจ็บเองอัตโนมัติเลยนี่หว่า ถ้าไม่มาเล่นไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อ ก็ อุ้ยมันหลุย
เดี๋ยวนะผมเฟสสองได้ไงอะ ผมโดนไปแล้วเหรอ
ใช่
ผมโดนสองเฟสเลยเหรอ ไม่ใช่ผมโดนแขวนไปเฟสเดียวไม่ใช่หรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  นี่ไง ตันหนึ่งที อืม
มันอุ้มเลย เฮ้ยเมื่อกี้ผมโดนแขวนไปเฟสเดียวปะ
อืม
หรือว่าสอง
สองแล้วมั้ง
จริงเหรอไม่ผมจำได้แค่เฟสเดียว
อ้าวตายแล้ว